นกป่ามาแล้วครับ นี่ฮะนี่ฮะ โฉบลงแล้วครับ นกต่อคูแล้ว นี่ครับ เสียงเล็กครับโอ้โหวิ่งมาแล้ว นี่ครับวิ่งแล้วครับนี่ครับ เอาโดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับเดี๋ยวรอครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับไปครับ ครับตีนกต่อแล้วมันตีนกต่อแล้ว ตีนกต่อแล้ว นี่ครับ ครับ ไม่ถึง5 นาทีครับ จัดแล้วครับ อุ้ยเพิ่งนาทีเดียวเองครับ นี่ครับ นี่ครับแทมโก้ครับ จะเลยแต้มที่11ครับ แต้มที่11ของเขาครับ ดูครับดูครับ นี่ครับ แต้มที่11ของแทมโก้ครับ นี่ครับเดี๋ยว ว่าแต่ยก เรามาให้ชมครับ นี่ครับ นี่ ติดอะไรอย่าง โอ้โหติดนิ้วครับ อึ๊บ นี่ครับ นี่โอ้โห ดูลายครับดูลายครับ แต้มที่11ครับ ขามเหลืองอ่อยครับ ขาม ดูลายครับลายสนับปีครับผมทียิบเลยครับเสียงเล็กครับ ไม่ถึง2 นาทีเลยครับ วางนกเสร็จผมก็ไปถ่ายคลิปเลยครับ ผมก็ไปนั่งถ่ายเลยอะไรอ่ะเอาวะ เร็ว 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 เร็วตีหนูเอา เร็ว เอาดูอ่ะ แต้มที่11ของแทมโก้ครับ นกต่อ นกฝึกต่อดินครับ เฉลยแต้มที่11ครับผม วันนี้เอาคืนมาหัวเดียวอีกครับ แก้อีกครับแก้ก่อนครับแล้วจะไปหลักที่2ครับ เราติดตามชมครับนี่ ครับ ตัวนี้เปิดอยู่นะครับนกต่อตัวนี้เปิดอยู่นะครับสนใจทักมาครับผม 0950141549 ครับ ตัวนี้แต่ตัวที่11ของเขาครับเฉลยตัวที่11ของเขา เอาละเอาละเอาละ อ่ะนั่น นั่นโอ้โอ้โหโอ้โห ดู ดู ดูจิกมัน นั่นนั่นอ่อยอย่างเดียวครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวปลดนกกันครับผม นี่ลายประมาณนี้เลยสนใจทักมา ผมให้ฟรีครับดูลายครับดูลายครับโอ้โหถี่ยิบครับ ขอบคุณมากครับ